When I tell you I'll be fine, I still want you by my side. Please just try to read between the lines.
ก็สวัสดีครับ พบกับผมกอล์ฟนะครับ จากเพจ Golf CryptoWeekend นะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมผมขอฝากกดไลค์แฟนเพจและช่วยกด Subscribe Channel YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปและจะได้ไม่พลาดข่าวสารขอบคุณครับ ก็อยู่กันที่ อี พี สองจุดหนึ่ง นะครับสำหรับเกม bompcrypto นะครับ ตัวนี้ก็จะมาในส่วนของ แจ้งในเรื่องของรายได้นะครับ เพราะว่าในส่วนของรายได้เนี่ย มีการปรับ ลด reward ลงนะครับ bompcrypto Thailand ก็เดี๋ยวขออนุญาตเปิด หมุดที่เพื่อนๆแชร์ขึ้นมาในกลุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะลง ในส่วนของลิงก์เข้ากลุ่ม Telegram กลุ่มไทยให้ด้วยนะครับ จะได้เข้ามา พูดคุยกันนะครับสำหรับคนที่เล่นเกมนี้นะ หรือคนที่จะศึกษาเกมนี้นะครับ เพราะว่า rate เนี่ย rate เก่าเนี่ยมันได้ กล่องธรรมดาจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เหรียญ นะครับ ซึ่งในในใน map เนี่ยมีหลายกล่องเลย แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ก็คือลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกกล่อง ก็ ของผมนี่กำลังจะหมดแล้วนะครับ กล่องธรรมดา ก็ได้ข้อสรุปว่านะครับ คนที่จะลงทุนใหม่เนี่ย ก็จะจะคืนทุนช้านิดนึงนะครับ เพราะว่า ต่อวันเนี่ยมันได้น้อยลง ซึ่งผมอัดคลิปถอนเมื่อวานตอน อ่าบ่ายสองโมงสี่สิบเจ็ดนะครับ ก็ตอนนี้อีก อีกประมาณ อ่าบ่ายสองโมงยี่สิบเจ็ดอีกประมาณสัก สี่สิบกว่านาทีนะครับ สี่สิบเจ็ดนาที ก็จะครบหนึ่งวันนะ ในส่วนของหนึ่งวันที่ผ่านมานะครับ ก็ผมได้ สิบสามจุดเก้า แล้วนะฮะ รวมแมปเมื่อกี้ อ่าฮะ สิบสามจุดเก้า ก็มันต้องถอนขั้นต่ำ อ่า ต้องกดเคลมขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ เหรียญนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่จะเข้านะครับ ขั้นต่ำคือหนึ่งฮีโร่นะครับ แต่ถ้า recommend จริงๆ ก็คือแนะนำขั้นต่ำคือ สิบ นะครับ เปิด สิบ จะคุ้มกว่านะครับ แล้วก็มันจะวิ่งช่วยกันได้เยอะกว่า ของราคานะครับ เหรียญเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ ที่ผม ทำคลิปขายไปก็อยู่ที่ราคาสองเนาะ แล้วก็ตอนนี้ราคามันพุ่งมาถึง สามจุดสี่ แล้ว ใครจะเข้าก็พิจารณาดีๆนะครับ กราฟมันชันขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ กราฟมันชันขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ มันจะลงไหม มันจะอะไรไหมเนี่ย มันไม่มีใครตอบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันขึ้นอยู่กับตลาดด้วยนะครับ แล้วก็ระยะการคืนทุนเนี่ยคร่าวๆ เอาน้องติด คร่าวๆนะครับ ก็คือ สิบ วัน เพราะว่ามันได้เฉลี่ยวันละ สิบ นะครับ ถ้าราคาเหรียญขึ้นไปอีกเท่าหนึ่ง เพื่อนๆก็จะคืนทุนใน ห้า วันนะครับ ถ้าเก็บเหรียญนะ แต่ถ้าเก็บเหรียญแล้วราคาร่วงนี่ก็ รับความเสี่ยงเองนะครับ เพราะผมไม่ได้เก็บนะครับ อย่างเมื่อวานผมสอง สอง ยู เอส ดอลลาร์ผมก็ขายเลย ได้เท่าไหร่ขายเท่านั้นครับ เพราะว่าผมถือว่ามันคืนทุนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขายรอบนี้ผมก็คืนทุนบวกกำไรเลย แล้วก็จะถอนวันนี้ก็จะ ถอนให้ดูแล้วครับ เพราะว่าผมจะ เอาไปต่อ ยอดอีกเกมหนึ่งนะครับ เน้นเน้นเอาทุนออกแล้วไปต่อยอดเรื่อยๆ เพื่อกระจายเมล็ดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้สร้างรายได้เข้ามา อีกอย่างคือเกมนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลาเปิดทั้งวันเนี่ย อ่า ช่วงนี้มันเป็นวันหยุดผมก็เลยทำได้ เดี๋ยวกลับไปทำงานปกติแล้วผมก็อาจจะไม่มีเวลาออนนะครับ ก็อย่าลืมครับ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ มาเพียงบอกเล่านะครับว่าในส่วนของการ reward เนี่ยโดนปรับลดแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า จะครบหนึ่งวันเนี่ยของผมได้มาเท่าไหร่นะครับ ต่อ สิบ ตัวนะ แล้วของผมมี เอส อาร์ สอง ตัวนะครับ ถ้าโชคดีได้ตัวดีกว่านี้ก็อาจจะเร็วกว่านี้นะครับ เพราะมันวิ่งวางระเบิด ไว แล้วก็อาจจะ damage แรงกว่าของผมนะครับ แล้วก็ราคาเข้าที่สูงขึ้นนะครับ ถ้า สิบ ตัวก็ ตอนนี้ก็เป็น สามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์แล้วนะครับ ก็ พิจารณาดู ก็ เดี๋ยวผมเคลมเลยแล้วกันนะครับ สิบสี่ แล้ว ขออนุญาตเคลมเลย ซึ่งเวลาเคลมเนี่ย มันต้องต่อคิวนะครับ ถ้าเคลม process นานๆเนี่ยอาจจะเด้งขึ้นนะครับ เด้งมาแล้วก็จ่ายค่าแก๊ส ก็ได้ ถ้า ไม่ได้ก็กดใหม่ครับ ไม่มีอะไร กดซ้ำๆไปอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า dev เขาประกาศมาว่าเข้าเกมก็ยากนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันเต็มเขากำลังเร่งแก้ไขปัญหาอยู่ เนื่องจากพอเล่นแล้วได้รายได้ กระแสมันมาก็เลยทำให้ คนเข้าเล่นเยอะนะครับ เซิร์ฟเวอร์ก็มีปัญหาไปตามระเบียบ โอเคนะครับ ขึ้นมาชำระค่าแก๊สกดจ่ายค่าแก๊ส นานแท้เหลา โอเค you receive สิบสี่ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คืนทุนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมขายเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ราคามันดีด้วยนะครับ ก็ตามสูตรนะครับ เข้า PancakeSwap นะครับ เทรด เลือก น่าจะเจอแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อวานผม add ไปแล้ว ลืม Connect Wallet ครับ ขออภัย บีคอย บีคอยไม่เจอได้อย่างไร เอ นอกนะครับ Import อีกแล้วหรือ ก็สิบสามนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะได้เท่าไหร่ วันนี้ก็ได้อีกสี่สิบเก้าเลยนะครับ ตีเป็นห้าสิบได้เลยนะ เพราะว่า มันเลขสูงกว่าแล้วตีปัดขึ้นได้เลย ตีเป็นห้าสิบนะครับ เมื่อวานถอนอีกเจ็ดสิบก็เท่ากับได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ลงทุนไปเจ็ดสิบได้กำไรห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า ได้กำไรสี่สิบห้านะครับ สี่สิบห้า ดอลลาร์นะครับ ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับผม ขอเป็น บี เอ็น บี เหมือนเดิมครับ ปึ๊บ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสี่ ไปได้น้อยจัง แสดงว่า บี เอ็น บี น่าจะราคาขึ้นนะครับ ได้เหรียญน้อย ขออนุญาตเช็คราคา บี เอ็น บี สักครู่ครับ หนึ่งสี่ สี่ร้อยสามสิบสี่ ก็ราคาขึ้นตั้งแต่ วันพฤหัสแล้วก็ไม่ลงเลยครับ ยังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตามนั้นครับ แรกเลย เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องยังไงผมต้องใช้เป็น บี เอ็น บี อยู่แล้วในการ เอาไปเอามี price update ราคาร่วง accept เสียค่าแก๊สอีกรอบนะครับ ก็จบคลิปเท่านี้นะครับ ว่าจะจบคลิปซะหน่อยครับ โอนไม่ไป เดี๋ยวขออีกรอบครับ อ๋อ ขออนุญาตครับ ก็ปรับแล้วนะ ไป จะรอดไม่รอด เรียบร้อยครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวจบคลิปเท่านี้ครับ เดี๋ยวมีคลิปต่อไปนะครับ ก็จะเอาในส่วนของรายได้ที่ได้มาจากตัวบอม บอมเบอร์คอยนะครับ หรือบ bompcrypto ไปลงเกมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ